นี่ก็มีคลิปพิเศษนะครับ พอดีว่า หลายวันมานี้ไม่รู้ว่าจะทำ คลิปเกี่ยวกับอะไรดีก็คือ มันไม่มีตัวใหม่รีวิวไง <laughs> เพราะว่า มันยังไม่ออกอ่ะ <laughs> มันออกสิ้นเดือนนู่น สิ้นเดือน4นู่น แล้วก็ ตัวล่าสุดที่สั่งไปก็คือ โชแซดวาคิลี่ที่เป็นสี limited สีขาวนะครับ ก็ยังไม่ได้เลยทุกวันนี้ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้เลย น่าจะได้ประมาณเกือบๆสิ้นเดือนนะครับ ก็เลยไม่มีคลิปจะทำ ก็เลยมาคิดได้ว่าเดี๋ยวจะเอา เบเบด ภาค God กับภาค Z ทั้งหมดที่มีมารีวิวนะครับ ว่า มันออกตัวอะไรบ้าง มันมีตัวอะไรทั้งหมดบ้างที่เพิ่งออกไปนะครับ เพราะว่าล่าสุดก็ขึ้น GT แล้วนะ เริ่มซีซั่นใหม่เป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วด้วย เดี๋ยวเรามาดูภาค God กันก่อนเลยนะครับ อันนี้คือภาค God นะ แต่ว่าจะบอกว่า ไม่คิดจะเอามาเล่นนะ <laughs> บอกไว้ก่อน คือยังไงตอนนี้ก็เล่นแค่ภาค Z กับ GT โอเค ไปดูภาค God กันเลย และนี่ก็คือภาค God นะครับ ทั้งหมดที่ออกในการ์ตูนและ หนังสือการ์ตูน ซึ่งที่จริงมันมีตัวหนึ่งที่ผมไม่มี คือมันก็ไม่ได้แพง <laughs> แต่ว่าขี้เกียจไปซื้อก็เลยช่างมันแล้วกัน เพราะหน้าตามันก็คล้ายๆกับ ตัวนี้คล้ายๆกันนะ แค่เป็นสีมันออกสีขาวขาวฟ้าเฉยๆ ขี้เกียจไปซื้อมันนะ โอเค มาดูกันว่า มีตัวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะเปิด คืออันนี้เป็น combo ที่เขาให้มาเลยนะ ตามการ์ตูนเลย ยกเว้นจะเป็นบางตัวเท่านั้นที่ custom ใหม่คือผมหาเหล็ก หรือ driver บางอันไม่เจอเว้ย ก็เลย custom ใหม่ไปเลยแล้วกัน โอเค เรามาเริ่มจากตัวพระเอกก่อนเลยนะครับ ตัวพระเอกก็ God Valkyrie นะ ผมยังจำชื่อบางตัวไม่ได้ เดี๋ยวต้องนึกแป๊บ God Valkyrie Strike God Valkyrie นะครับ ก็คือว่าเปลี่ยนชิปข้างบน เห็นมีคนถามมาเยอะมาก อันนี้หาจากไหนพี่ อันนี้หาจากไหนอะไรอย่างงี้ อันนี้มันหาจาก มันต้องซื้อ โทษ มันต้องซื้อ เซตที่มันเป็นสนามสีแดงอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรว่าไซโคนเหรอ หรืออะไรลืมไปละ มันจะมี layer วาคิลี่สีม่วงๆดำๆให้นะครับ ซึ่งเขาจะแถมอันนี้มาให้ด้วย ก็คือเอาจากอันนั้นมาใส่อันนี้ อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น combo ที่ ในหนังใช้นะ ก็คือใช้ Ultimate Reboot ใช้เหล็ก 6 ใช้เฟรม V ไม่ต้องเอาออกมาหรอก แล้วก็ใช้หน้าปัดเป็นสไตล์ God Valkyrie นะครับ ใส่อันนี้เข้าไป มันจะช่วยล็อก ปกติมันนี้มันจะเด้งได้ใช่ไหม อันนี้เขาจะล็อกไว้ไม่ให้เด้งไม่ได้นะครับ ประมาณนี้เนอะ ตอนนี้ภาค God ที่ไทยเล่นอยู่ไง แต่ผมก็นั่นแหละ ไม่ได้เล่น คือไม่มีเวลาไปเล่นอ่ะ แต่ก็ทำไว้อย่างที่เคยเห็นในคลิปก่อนๆว่าเคยทำ combo God เอาไว้แหละ บางตัวอะไรอย่างนี้ โอเค เรามาดูฝั่งตัวดีกันก่อน แล้วค่อยมาดูฝั่งตัวร้ายกัน <laughs> เริ่มจากอันนี้ก็ได้ สปิแกน Requiem นะครับเหล็ก0แล้วก็เซต้าเนอะที่ปรับได้ ก็คือเป็น combo ตามการ์ตูนเลย ได้โฟกัสไว้ อ่ะ คลิปนี้นานแง่เลยว่ะ หมุนซ้ายขวาได้นะตัวนี้ ต่อไปเป็น อะไรวะ คีไลท์เหรอ คีไลท์ <laughs> คีไลท์เหรอ อะไรวะ มันชื่อซาตานอ่ะ อะไรคีไลซาตานเนี่ยแหละ <laughs> ลืม เหล็ก2 เฟรมก็ G สีตามการ์ตูนเลย สีตามในที่มันให้มาด้วย driver จำชื่อไม่ได้ <laughs> แต่เป็นตัวนี้เป็น defense อะ อะไรอย่างงี้ ต่อไปเป็น Blast Ragnarok เหล็ก4 เฟรมอะไรวะ เฟรม C เฟรม Cross ใช่จำได้ละ เพราะว่าใช้บ่อย แล้วก็ driver ใบพัด <laughs> เดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่าตัวไหนที่ combo มันโอเคอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเปลี่ยนก็ได้ แต่ที่จริงควรจะเปลี่ยนทุกตัวเลย <laughs> เพราะว่า มันก็ไม่ได้ให้มาแล้วมันแบบมันดีอ่ะ คือภาค God เนี่ย หลายตัวแล้วที่เห็นอ่ะ ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ ต้องเปลี่ยน อันนี้เป็น Alter Chronos จำได้ละ ใช่ Alter Chronos นะครับ ใช้เป็นเหล็ก6 เฟรม M แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้ รู้แค่มันอยู่ในของแดนเซอร์ร่างแรกด้วย <laughs> นี่ ต่อไปเป็น เดซไซร่าง God อะ <laughs> ลืมอีกแล้วหรือชื่ออะไรวะ จำไม่ได้อะ God เดซไซแล้วกัน นี่ เหล็ก2 เฟรม V แล้วก็ ฮันเตอร์ใช่ไหม ใช้บ่อยเหมือนกัน จำได้ อะไรที่มันใช้บ่อยๆมันจำได้ไง ต่อไปเป็น Guardian Kerbeus คือตัวนี้ไม่ได้ใช้บ่อยและ ไม่ดีเลยด้วย คือหลุดง่ายมาก ไม่ว่าจะเปลี่ยน God Chip หรือเปลี่ยนอะไรก็ตามก็หลุดง่าย เหล็กผมหามันไม่เจอเว้ย มันไม่ใช่เหล็กนี้นะที่มันให้มา มันเป็นเหล็กของภาคแรกอ่ะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าเหล็กอะไร แต่มันให้ driver นี้มา อันนี้คือ driver ที่ให้มากับตัวนี้นะครับ แต่เหล็กไม่รู้เหล็กอะไรจำไม่ได้ละ อันนี้คือใส่เหล็ก4ไว้ แล้วก็เฟรม U คือสีมันเข้ากันเลยใส่ไว้ สวยดี ใส่ไงวะ เพิ่งเห็นว่าหัวหมามันอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ว่าหัวมันอยู่เนี่ยสองข้าง แล้วก็เป็นที่เป็นหัวหมา ต่อไปเป็น นี่ Maximum Garuda ตัวโปรดของ คนไทยหลายคนนะครับ <laughs> เห็นใช้บ่อยโคตรๆ ตอนนี้น่าโดนแบนไปแล้ว หลักจากล่าสุดที่เขาประกาศออกมาว่าเอเชียบางประเทศโดน รู้สึกตัวนี้จะแบน เพราะว่าโกงเกิน <laughs> อันนี้คือที่เขาให้มาเลย จากแรนดอมเลย เหล็ก8 เฟรม F แล้วก็ ใบพัดเหมือนกัน นี่ ต่อไปเป็น Tornado Wyvern นะครับ ชอบตรงนี้สวยดี สีม่วง <laughs> มันสวยดีอะ เหล็ก C เฟรม อะไรวะ เฟรม G ใช่ใช่ เฟรม G แล้วก็อะตอมิกสีเหลืองเขียวม่วง นี่ ช่วงนี้ก็สะสมอะตอมิกนะ <laughs> แม่งมีหลายสีมากเลย ล่าสุดก็สีดำแดง อันนี้ที่จริงมันไม่ได้ออกใน God นะ แต่มันออกใน Z แต่ว่ามันเขียนว่า God Layer System ก็เลยเอามาใส่ด้วย <laughs> อันนี้เป็นตัวของน้องชายไอ้พระเอกอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ สกูไทเดน เหล็ก8 เฟรม บัม แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้อะ ไม่ดีเลย โคตรโคตรโคตรส้นตีนอะ อันเนี้ย โอ้โห คือส่วนใหญ่ก็นะ เอาชิ้นส่วนมันมาใช้กับตัวอื่นเว้ย ก็เนี่ยเอาจากเนี้ยมาสลับใส่กันนู่นนี่นั่นให้มันสีสวยขึ้นให้มันแบบดูโอเคขึ้นอะไรอย่างงี้ อันนี้ไม่ออกในอนิเมะแต่ออกใน หนังสือการ์ตูนแทน ชื่อ Dual Eclipse คือหลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วแหละ ผมเคยรีวิวไปหลายรอบแล้ว นี่จะรอบน่าจะรอบที่5นะที่บอกเนี่ย มันก็คือ2ตัวที่เอามารวมร่างกันได้นะ อันนี้คือเหล็กกับเฟรมที่มันให้มานะครับ คือดีมากเพราะว่าอยากได้เหล็ก7สีนี้มานานแล้ว เอาไปใส่ฟินิกซ์ <laughs> อันนี้เป็นไดเวอร์ ลืมอ่ะ จำได้ว่ามันเคยอยู่ใน สปีแกนร่าง2อ่ะ อยู่ในร่าง2 สปีแกนมี เดี๋ยวบอกแล้วกัน ประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็ไม่ออกใน อนิเมะเหมือนกัน ออกในหนังสือการ์ตูนนะครับ ชื่อ อมาเทออส จะมีร่าง God ด้วย รู้สึกตัวนี้จะดังนะ มันเลยทำร่าง God ออกมาด้วยนะ ไม่ใช่ ร่างแซด ขอโทษ ขอโทษ ร่างแซด ร่างแซด อันนี้ร่าง God เฟรม7เอ้ย เหล็ก7 เฟรม M แล้วก็ driver เป็น ลืม ช่างมัน ลืมอะแต่คงรู้ใช่ไหมว่าคือแบบคนที่เล่นเบเบคงรู้แหละว่า driver อะไรแต่ลืมอะลืมชื่อ ต่อไป จะเข้าฝั่งร้ายแล้วนะ จะเข้าฝั่งร้ายนะคือตัวนี้ในเสือตัวรู้สึกจะเป็นตัวดีนะ คือแบบก็กึ่งดีกึ่งร้ายแต่ก็ ใส่ว่าเป็นตัวดีแล้วไอตัวนี้ก็นั่นแหละก็ไปอยู่ตัวดีแล้วแหละ ฝั่งร้ายก็ฝั่งนี้นะเริ่มจากข้างบนก่อนได้ไหมมันจะได้ เป็น แก๊งๆไป อันนี้เป็นDeep Chaos นะครับ ใช้เหล็ก4 เฟรม F แล้วก็ใช้ Bearing นะครับคือ อุ๊ย ของมันดีไง Bearing ก็เอาไปใส่ไอตัวนั้นอะไอ สปิแกนเรคเวียมนะ <laughs> รู้อยู่ไงว่า combo อะไร โอเค ต่อจากนี้จะเข้าแก๊ง Big Five เลยนะ แก๊งพระเอกก็มีแต่เดี๋ยวบอกทีหลัง Big Five ก็จะเริ่มจาก ชื่ออะไรวะ <laughs> เดนฟาเนีย ก็เป็นเหล็ก8 เลเวอร์เป็น nothing นี่ ซีกป่ะ ซีกเอ็กซ์คาลิเบอร์ จำได้ละ เหล็กเป็น1แล้วก็ใช้ไม่รู้ driver ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้ Blast Genius Genie อ่ะ Blast Genius Genie Genie อันนี้ว่าจะปรับขึ้นได้นะเวลาตี เหล็กเป็น5 เฟรม G แล้วก็ driver อะไรไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ใช้ ตัวนี้ก็นะครับ เรียกได้ว่าตัวร้ายภาคแรก ภาค2 ภาค3ก็ยังร้าย มันก็ภาค3ก็ไม่ค่อยได้ร้ายภาค3มันก็แบบ กึ่งดีกึ่งร้ายอ่ะ ลองกินุส ไนท์แมร์ลองกินุสนะครับ ก็ไม่มี จะเรียกว่าอะไรเดี๋ยว ไม่มีเหล็ก ก็คือมาอย่างนี้เลย มี2ชิ้น ส่วนอันนี้ก็ใส่เฟรมได้ คือตรงนี้ไม่ใส่เฟรมได้อีกชั้นหนึ่ง เพราะว่าเหล็กตรงเนี้ยมันเยอะละ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำ น่าจะแบบไม่ได้ทำเหล็กออกมาอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ก็ ชื่ออะไรวะ ดูก่อน ลืมชื่ออีกแล้ว โอ้ เหล็ก5 เฟรมสตาร์ แล้วก็ driver ไม่รู้ <laughs> ไม่ดีตัวนี้ไม่ดีเลย ไม่ว่าจะโมหรือไม่ คือเหมือนเคยเจอใครไม่รู้อ่ะ ผมไปเล่นตอนนั้นอ่ะ ใช้ตัวเนี้ยแล้วโมกับอะไรไม่รู้อ่ะ แล้วผมแพ้เว้ย ผมอึ้งไปเลยอ่ะ ยังโหด ไม่รู้เหมือนกันว่าโมได้ไง ใครบอก ใครแบบ ใครโมดีๆตัวนี้บอกด้วยแล้วกัน ว่าแบบโมยังไงอะไรอย่างงี้ เอาไปลองเล่นบ้าง ก็ยังลืมชื่อมันอีกแล้วเนี่ย เมื่อก่อนชอบนะ จำชื่อได้แม่นเลย ตอนนี้แบบไปเล่นภาคแซดแล้วก็ลืมชื่อไปแล้ว <laughs> นี่เป็นGalaxy Zeus ไอ้พวกชื่อเหมือนเทพเหมือนเทพเนี่ยจำได้แม่น <laughs> เหล็ก4เฟรม M อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเรียกว่าอะไร Galaxy Zeus ก็ดีครับ ที่จริงก็ไม่ต้องโมก็ได้ ก็ใช้ได้ ก็คือเล่นได้อยู่ แต่ว่าถ้าโมด้วยก็จะดี แต่ว่า ก็ มันก็เล่นโอเค ถ้าไม่โม ตัวนี้ชื่อ โอนิอัลคัม เป็นอยู่ใน หนังสือการ์ตูน ตอนแรกที่จริงมันไม่ได้เป็นสีนี้นะ มันเป็นสีขาวม่วง แต่ผมไม่มีอันนั้นเพราะว่าแพง เป็น limited ไอ้ได้ หน้าปัดอันเนี้ยได้มาจากกาชาปองไว้หมุนที่ญี่ปุ่นมา แล้วก็ driver ถูกของตัวเนี้ยถูก แต่ว่าเหล็กอ่ะผมไม่มีเว้ย เหล็กมันเป็นเหล็กหน้าตาแปลกมากเลย ผมไม่มี น่าจะเป็นเหล็กของภาคแรก ก็เลยใส่อย่างนี้ไว้ก่อน แทน เป็น defense นะครับ ตรงนี้จะยื่นได้เวลาชูดลงไป เหมือนตัวเนี้ย มันจะยื่นได้ เห็นปะ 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 Nemesis ตัวนี้ผมใช้ เขาเรียกว่าอะไรวะ combo ในอนิเมะ เพราะว่า ถ้า combo ที่มันให้มากับกล่องที่ซื้อนะ driver จะเป็น Ultimate Reboot ของนู่น ก็คือถ้าอยากได้ Ultimate Reboot อะต้องซื้อตัวนี้ แล้วเอาไปใส่ตัวนู้น คือแบบขายของสุดๆอะ <laughs> ใช้เป็นเหล็ก3 แล้วก็ เฟรม H ส่วน driver ลืมอะชื่ออะไรไม่รู้ นี่ ตัวนี้ Attack ดีมาก เพราะว่ามันเปลี่ยนได้ มันเปลี่ยนได้สอง มันเปลี่ยนได้แบบ เขาเรียกอะไรวะ เนี่ย มันเปลี่ยนได้2โหมดอะ เป็น Attack ที่ดีมาก แนะนำว่าให้ไปหาใช้ดูนะ ใครที่ยังเล่นภาคก๊อตอยู่นะ น่าจะเล่นกันเยอะแหละเด็กตอนนี้ เพราะว่าภาค Z มันยังไม่เข้าไทย ตัวนี้ดีมากๆ บอกเลยมันคืออย่าไปมองว่ามันกระจอกเพราะว่ามันหลุดง่ายคือโคตรดีเว้ย คือแม่งแบบเป็นตัวที่ตอดได้ดีมาก บาฮามุดนี่เขาชอบเพราะว่าชื่อแม่งเท่ บาฮามุด คือ combo นี้ที่จริงมันดีอยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปโมมันก็ได้ นี่บอกเลยว่าตัวนี้แหละที่ combo มันดีอยู่แล้ว ก็คือเหล็ก2 Flame Bump แล้วก็ใช้ Atomic ที่มันให้มาเนี่ยดีอยู่แล้วไม่ต้องไปโมก็ได้ แต่ถ้าโมด้วยก็ดี ประมาณนี้ คือเปลี่ยนถ้าอยากให้มันแข็งขึ้นนะ เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยน God Shift เป็นไอ้ที่มันเป็นเหมือนเป็นเหล็กด้วยอะเป็นพลาสติกด้วยอะไม่รู้ว่ายังมีขายอยู่หรือเปล่าแต่ว่านั้นก็ใช้ดี ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ Attack ดีแต่ว่าแนะนำว่าอย่าเปลี่ยนเป็นหมุนซ้ายให้ใช้ขวาไปเพราะว่าหมุนซ้ายแล้วมันแตกง่าย Legend Spriggan นะครับ มันจะสลับกับตัวนู้น ตัวนู้นจะหมุนซ้ายดีกว่า หมุนขวามันจะก็เฉยๆอะแต่หมุนซ้ายจะดี แต่ตัวนี้จะหมุนขวาจะดีกว่าประมาณนี้ นี่ใช้ไอ้ combo ของแม่งอะที่มันให้มา นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายของภาค God นะครับ บีทคูเขาแคนบีทคูเขาแคน ผมใช้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ combo มันเป็น7อะไรวะ นี่มองไม่เห็นนะ U 7 U แล้วก็ Hunter อันนี้คือ combo ที่เขาให้มา ซึ่งตัวนี้จะอธิบายว่าเป็น Attack ที่ก็ใช้ คือผมไม่เข้าใจเว้ย พอโมใหม่อ่ะ แม่งกลับไม่ดีเว้ย แต่พอไม่โมสึกดีซะงั้นอ่ะ คืองงเหมือนกันว่าเพราะอะไร คือเห็นในช่องของไอ้เบเบดกิ๊กอ่ะ BBG เขามีเขาเรียกว่าอะไรวะ combo ของพวกแชมป์อ่ะที่ใช้ คือมีตัวนี้รวมอยู่ในนั้นด้วย แล้วเขาเอาตัวนี้โมกับ Ultimate Reboot ก็เลย แล้วพอไปเล่นจริงแม่งไม่ดีเลยงงว่า เอ้า อะไรวะ แต่แชมป์มันเล่นกันชนะไงคงใส่คงฟุกชนะอะไรอย่างงี้ <laughs> พอตัวนี้มันโดนตีมาถึงแบบตรงกลางอะตรงปากมันจะยื่นได้ไง มันน่าจะเด้งได้แบบทำให้อีกฝ่ายมันเด้งออกในสนามอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น คือพูดไงดีวะ ภาค God อะผมไม่เซียนเว้ย แต่ภาค Z อะคือเซียนมาก คือโคตรเซียน ยกเว้นอาคิลิสตัวเดียว <laughs> ที่ตอนนี้ยังหาวิธีโมมันไม่ได้ ประมาณนี้แล้วกันภาค God เนอะ คลิปนี้นานมาก10โอ้โห จะ20นาทีเลยนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ภาค God ไม่มีอะไรละ อันนี้ต้อง ตอนแรกแยกชิ้นส่วนไว้ไงทุกตัวเลย <laughs> ต้องแยกใหม่อีก <laughs> เอ้ย เหนื่อย โอเค ไว้เจอคลิปหน้าเป็นภาค Z เนอะ เดี๋ยวผมจะ ลบคลิป Z อันเก่าทิ้ง เพราะว่าอันนั้นมันยังไม่ครบไง มันยังไม่แบบสมบูรณ์ แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันนั้นคงว่างอ่ะ คงไปลงก่อน เดี๋ยวไปลบทิ้งก่อน แล้วเดี๋ยวทำอันใหม่ดีกว่า โอเค เจอคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย